ครับทีมงานนครเหล่าหนึ่งนะครับนครเหล่าหนึ่งนะครับแรกนะครับนครเหล่านะครับ
ไปเรื่อยนะครับวันนี้ ผู้มาหานะครับเลื่อ แต่ใดเหนือ ตานะครับที่พี่น้องมาหาอยู่วงแดง
นครเหล่า
นะครับ
ตัวที่บอกกูอะไรเนี่ย
เหล่าหนึ่งเลขหมายปลายทาง10 30
10 30นะครับ
โชคไผหมันมัน บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะเยอะ นครเหล่าหนึ่งขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูก ไปอีก ไปคักคัก ตัดสปีดตัวจากต้นทางในจังหวะแรก เนียบมากมาก
ไปลูกล่างไป จังหวะแรกดีมากๆนะครับ
ติดตามตอนต่อไป
นครเหล่าหนึ่ง
โอ้ยจะมันเป็นขึ้นดีจะมันเป็นขึ้นงาม หมุนตะตัง45วางหางเอ๊ะ ระบบล่างระบบเผาทำงาน ระบบทำลายบัง ยังมีโงกสีดันๆอยู่เด้อ นครเราเผานี่หนานะครับเผาหนา เผาดัน เผาหลายเบาหลายกับเผาไปครับนครเหล่าหนึ่ง เอาไปกาแยมกับเปิดได้
หางดีนะครับทีมงานนครเหล่าหนึ่งครับ
นครเหล่าหนึ่ง อารมณ์ไกลปีไกลน้องครับอดใจไว้อดใจรอ
นะครับ
ฟังเวลาจากศูนย์เวลาไปน้ำครับเปิดกันไปลุ้นกันไป บั้งไฟโยกออกซ้ายมือนะครับ ไปตั้งฐาน ใหญ่ๆที่ร้อยโตยังจะฝังลงมางามครับพี่น้อง80 คะแนนผ่าน แต่ยังโตโบคือเจ้าพี่น้อง เบิ่งรูปลักษณ์แล้วนะครับเลข10 30นี่ เขาก็สิได้90นะครับ โอโม่พี่น้องโอโม่ครับ300ผ่านไป เหนือต้นไม้ต้นเขียวพี่น้องน่าจะเป็นพวกโบกนะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา ตึ้ง พังครับ310 คะแนน